นย์สามเก้า
พี่บอยจับก่อนเพื่อนค่ะ
ผู้ใดศูนย์สามเก้าของผู้ใด
พี่บอยได้ของใคร
ของใครศูนย์สามเก้า
อ่ะเดี๋ยวของใครจักจำว่าได้
พ่อผันนั่งร้านแล้วไปใส่หลับตรงนี้พ่อผันนั่งร้าน
ใช่ป่ะ
นี่แหม่
พี่บอยได้ของพ่อพันธุ์นั่งร้าน
นี่พ่อไป
เอ
พ่อไปหัวหน้าบอยศิริชัย
แล้ววันนี้พ่อจับมาเนี่ยพ่อสอบก่อน
อ่า มา
พ่อสอบก่อน
ยินดีด้วยพี่บอย
ท่านที่สองนะครับให้น้องแอนอรดีเป็นคนจับก่อน
พี่บอยจะได้กินหมูกระทะ
เราได้เตาแก๊สแล้วพอดีไหนรุ่นโจมมาหัวแก๊สขาดอยู่
รางวัลต่อไป ให้ซอเป็นคนจับ ซอแดงของใครอ่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ด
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 ฮะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดได้แก่คุณบาส
ว่าเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
คุณบาสแดน
บาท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 
อ่า บาส
ใส่หนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่ฟัง
ซอแดงของขวัญของน้องบาส
ได้ละหนึ่งศูนย์เจ็ดมาหาซอยกันได้เร็วคณะ
คุณ ที่นี่แห้งเอ๋อเลยดิ
กรรมการเข้า
กูว่าจะสเตตอยากคุ้มหลายวัน โอ้สั้นแหละ
ได้ยังเนาะเนี่ย
กูว่าเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ความสนุกได้เริ่มแล้วค่ะ บอสซอจับก่อนเพื่อนนะค
อ่านะครับขอบคุณ
อ่า
ะ
พี่บอยซีไทยกับน้องแอน